ก็สวัสดีครับ เราอยู่กันที่สถานีรถไฟ Hua Lamphong วันนี้เรามาเล่นกิจกรรม Hua Lamphong in your eye กันนะฮะ ด้านหลังนี้เป็นจุดลงทะเบียนนะครับ ก็เข้ามาลงทะเบียนได้ที่จุดลงทะเบียนก่อนอ่ะนะครับอ่าตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่ Hua Lamphong in your eyes นะครับ ก็ไปแบบลุงใน EP สวัสดีปีใหม่ ก็ขอให้ทุกคนที่ติดตามเฮ้ยรถไฟนี่หว่านะครับ ก็สุขภาพแข็งแรงนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปที่จุดเช็คอินที่หนึ่ง จุดเช็คอินที่หนึ่งนะครับ จุดเช็คอินที่หนึ่งจะอยู่ตรงอนุสรณ์ปฐมฤกษ์นะครับ อนุสรณ์ปฐมฤกษ์ก็จะอยู่ตรงหัวชานนู่นเลย อ่า วันนี้เรามีคุณปู่รถจักรไอ้น้ำนะฮะ มาจอดโชว์ความสง่างามกัน ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปจุดเช็คอินที่หนึ่งกันนะครับ ตรงบริเวณอนุสรณ์ปฐมฤกษ์นะครับ ซึ่งอยู่บริเวณหัวชานนะครับ นี้เรามาถึงจุดที่หนึ่งและจุดที่สองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินแล้วก็ฟังวิทยากรพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้นิดนึง
เมื่อมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กรุณารอการโดยสารในชานชาลาที่เจ็ดค่ะสำหรับวันนี้ตั้งแต่ที่สองจุดเริ่มกรุงเทพไปทางบ้านนาพีเที่ยวก็เราสิบนาฬิกายี่สิบนาทีจะออกจากสถานีกรุงเทพล่าช้ากำหนดเวลาเดิม เนื่องจากขบวนรถยังไม่ได้ลงเทียบ การรถไฟขออภัยในความสะดวกและความสะดวก การรถไฟ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบกรุงเทพ รอพลังสองสองหกสี่ เอา
อ่าตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดเช็คอินที่สองนะครับศูนย์ไปรษณีย์นะครับ
เป็นครับ
เป็นสะพานลำเลียงจดหมายนะครับ เชื่อมต่อกับอาคารไปรษณีย์ที่อยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้ก็เมื่อก่อนการรถไฟก็จะมีอ่าเกี่ยวกับการขนส่งจดหมายทางรถไฟนะฮะ นะครับในบริเวณจุดเช็คอินที่สามนะครับเป็นบริเวณหน้า สถานีกรุงเทพหรือที่เราเรียกกันติดปากว่า Hua Lamphong นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ด้านหน้านะจุดเช็คอินที่สาม สี่และห้า
ถ้าไม่ได้สารเดินทางแบบความเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งกรุงเทพทางสุไหงโกลกเที่ยวกำหนดสองนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อมีตัวโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณาลุกขึ้นไปได้ในชานชาลาที่สามขณะนี้ขบวนเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งกรุงเทพทางสุไหงโกลกเที่ยวกำหนดสองนาฬิกาสามสิบนาทีจอดเทียบขบวนในชานชาลาที่สามขอบคุณค่ะ Attention please Attention please Passenger train by train number one seven one train from Bangkok to หัวหินชุมพรสุราษฎร์ธานีหาดใหญ่ Destination สุไหงโกลก at twelve thirty Please board the train at platform number three. Thank you.
อ่าครับผมตอนนี้เราก็อยู่บริเวณที่จุด สาม สี่ และห้านะแต่ว่าเดี๋ยวสาม สี่ ห้าเดี๋ยวเราจะเดินไปทีนึงตอนนี้ เราก็จะเข้าสู่ ตรงของมูลนิธิรถไฟไทยนะครับเข้าในสุดจุดเช็คอินที่หก นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าด้านในมีอะไร เดี๋ยวเราจะขึ้นไปยังจุด checkpoint ที่หกนะครับ นานๆเราจะได้ขึ้นมากันตรงนี้สักทีอะ ทำไมเสียอ่ะมันสีนี้วะเนี่ย นะครับ เราก็เข้ามาถึงจุด ค่อนข้าง แรลลี่นิดหน่อย สำหรับ ตรงนี้อ่ะ ทำไม ชุบ อ่า นี่เราก็มาอยู่ ตรง ด้านหน้าแล้วฮะ ของสถานีรถไฟกรุงเทพ ก็ บอกได้เลยว่าหาโอกาสยากนะที่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ซึ่งปกติ เขาก็จะไม่เปิดให้ขึ้นมาบริเวณนี้นะครับ ส่วนทางด้านที่เห็นด้านหน้าตรงนั้นก็จะเป็นลานน้ำพุนะครับ ก็ตอนนี้เราก็เหลือจุดที่เจ็ด แปด เก้า แล้วก็จุดที่สิบเป็นจุดสุดท้ายนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปไงต่อ เดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับ เอ่อเราก็กลับมาที่จุดเช็คอินที่เจ็ด นะครับ จุดที่อยู่เป็นระหว่างห้องโถงกลาง ที่ปกติพวกเราก็จะมักใช้มารอรถไฟกันประจำที่นี่ ครับ อ่าตอนนี้ เราเข้ามาสู่จุดเช็คอินสุดท้ายกันนะครับ
สองศูนย์เก้ากรุงเทพทางบ้านนาพีเที่ยวเวลาสิบนาฬิกายี่สิบนาที ว่ามันเปิดโดยสาร
อ่าตอนนี้เราก็ ครบทั้งสิบจุดแล้วนะครับที่ตรง หัวรถจักรไอน้ำพอดีพอดีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรา มาชมวันนี้มีรถจักรไอน้ำทั้งหมดนะครับสี่ คันด้วยกันมีทั้ง คุณปู่แปดห้าศูนย์ แปดสองสี่แล้วก็จะมี สี่ห้าหกนะครับซึ่งมาจากเมืองกาญเมื่อไม่กี่วันเอง เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่านะครับ ตอนนี้ก็ผมก็ประทับจุดประทับตาเนี่ยครบทั้งสิบจุดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปแลก อ่าเขาเรียกเป็นของที่ระลึกกันนะครับ ยังไงวันนี้ ก็ ขอฝากใน อี พี พิเศษนะฮะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ อ่า พวกเรานะครับ อ่าผู้ที่ติดตามพวกเราทั้งบนแฟนเพจ Facebook บนช่องทาง YouTube บน ไอ จี นะครับ Instagram แล้วก็ใน TikTok นะครับ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะฮะ เดินทางช่วงปีใหม่ก็ขอให้ปลอดภัย ยังไงก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ ในคลิปรถไฟแล้วก็คลิปการเดินทางใน อันต่อไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ ไงพวกเราเฮ้ยรถไฟนี่หว่านะครับ ก็ ขอตัวไป ไปไปเดินทางกันต่อดีกว่า เดี๋ยวจะไปที่ไหนยังไง มีแน่ มาเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ งั้นตอนนี้เราไปก่อนนะ คุณปูน ไป